คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูครับ เจ้าบ้าน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์วันนี้เปิดบ้านเวลส์ฟาโกเซ็นเตอร์ตอน เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของคลิฟแลนด์คาวเลียโดยเจ้าบ้าน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์โค้ชคือนิกเนิร์สครับสถานการณ์น่าเป็นห่วงหลังจากที่ขาดโจเอลเอมบีดครับจะได้ดวลกับโค้ชของทางด้านคลิฟแลนด์ เจ บี บิกเกอร์สตาฟ ผลงานในเกมล่าสุดของฟิลาเดลเฟียก็แพ้มาแบบขาดลอยคาบ้านให้กับนิวยอร์กนิกส์ครับจบไปด้วยสกอร์ เก้าสิบหกต่อ หนึ่งร้อยสิบ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งฟิลาเดลเฟียเจ้าบ้านเป็นไทริสแม็กซี่เหมือนเดิม สามสิบห้า แต้ม หก รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์เสริมด้วยตัวใหม่อย่างบัดดี้ฮิล สิบสี่ แต้ม สอง รีบาวด์ หก แอสซิสต์และเคลลี่อูเบรจูเนียร์ สิบสี่ แต้ม สี่ รีบาวด์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอทำให้สู้กับนิวยอร์กนิกส์ได้ครับก็แพ้ราบคาบคาบ้าน ส่วนทางด้านคลิฟแลนด์คาวเลียในเกมล่าสุดก็พ่ายแพ้เช่นกันครับคาบ้านนะฮะให้กับทีมพลังหนุ่มอย่างออร์แลนโดเมจิกจบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยเก้าต่อ หนึ่งร้อยสิบหก ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งคลิฟแลนด์คาวเลียครับเป็นดาริอุสกาแลนครับ สิบแปด แต้ม สอง รีบาวด์ สิบ แอสซิสต์ เป็นดับเบิลดับเบิลครับเสริมด้วยเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลน สิบแปด แต้ม สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับแต่สุดท้ายน่าเสียดายที่แพ้กับทางด้านออร์แลนโดเมจิกไปครับเนื่องจากทางด้านโดนแวนมิเชลไม่ได้ลงสนามในเกมนี้ครับจากอาการป่วยนั่นเองครับก็ทำให้ทีมแพ้ไปครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ของทั้งสองทีม point guard ฝั่งเจ้าบ้านเป็นเจ้าหนูไทริสแม็กซี่โดยวันนี้จะได้ดวลกับดาริอุสกาเลนการ์ดตัวเก่งของคลิฟแลนด์คาวเลียตำแหน่งนี้สูสีแต่ผมว่าแม็กซี่เฉียบคมกว่าในการสร้างสกอร์ครับ ชูติ้งการ์ดมือยิงสามแต้มฝั่งซิกเซอร์เป็นเจ้าบัดดี้ฮิลครับเป็นนักส่องไกลของซิกเซอร์ตอนนี้ครับจะได้ดวลกับโดนแวนมิเชลเจ้าสไปเดอร์แมนตำแหน่งนี้คลิฟแลนด์คาวเลียกินขาดครับถ้าโดนแวนมิเชลได้ลงสนาม และ small forward ครับจอมเก๋าอย่างโทเบียสแฮริสจะได้ดวลกับทางด้านแม็กซ์สตรูทช่วยทั้งรุกและรับครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวชอบการเล่นของโทเบียสแฮริสมากกว่าเล็กน้อยครับ และ power forward ในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นนิโคลัสบาทูมครับโดดเด่นเรื่องการยิงสามแต้มครับแล้วก็การช่วยเกมรับแต่วันนี้ศึกหนักต้องดวลกับเจ้าพ่อวงในอย่างอีวานโมบลีตำแหน่งนี้โมบลีดูดีกว่าในการเล่นเกมรับครับ และเซนเตอร์คุมในวันนี้เดือดอย่างแน่นอนครับพอลรีดนะฮะที่ลงมาแทนโจเอล เอมบีดที่มีอาการบาดเจ็บดวลกับเจ้าหัวฟูจาเรตอัลเลนครับตำแหน่งนี้มองยังไงจาเรตอัลเลนก็ rebound ดีกว่ามากครับ ก็ทางด้านคลิฟแลนด์คาวเลียได้เปรียบจริงครับในการเล่นวงในในวันนี้ครับ เจ้าบ้าน Philadelphia อย่างที่ผมได้บอกไปครับจะไม่มีทั้งมหาเทพโจเอลเอมบีดเดียนโทนี่เมลตันและโรเบิร์ตโควิงตันครับสามคนนี้ลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนครับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทีม ส่วนทางด้านคลิฟแลนด์คาวเลียครับทริสตันทอมสันลงสนามไม่ได้ครับแต่เป็นแค่ตัวสำรองครับส่วนโดนแวนมิเชลต้องรอเช็ครายชั่วโมงครับแต่คาดว่าน่าจะลงได้จากอาการป่วยนะไม่หนักมากเลยครับตอนนี้ Philadelphia เจ้าบ้านแล้วนี้ประกอบไปด้วยไทริสแม็กซี่บัดดี้ฮิลโทเบียสแฮริสนิโคลัสบาทูมและพอลรีด ส่วนคลิฟแลนด์คาวเลียทีมเยือนครับประกอบไปด้วยไดรุสกาแลนโดโนแวนมิเชลแม็กซ์สตูดอีวานโมบลีและจาเรตอัลเลน เจ้าบ้านซิกเซอร์รั้งอันดับห้าในสายตะวันออกชนะสามสิบสองแพ้ยี่สิบสามเกม ส่วนคลิฟแลนด์คาวเลียครับรั้งอันดับสองในสายตะวันออกชนะสามสิบหกแพ้สิบแปดเกมเป็นรองแค่บอสตันเท่านั้นในสายนี้ Head to Head ครับระหว่างไทริสแม็กซี่ ยี่สิบห้าจุดเก้า แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับโดนแวนมิเชลครับ ยี่สิบแปดจุดสี่ แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกราคาอีกคู่หนึ่งในคู่นี้ครับ เพราะเกมล่าสุดก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีทั้งคู่และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ Philadelphia เองครับในยามที่ไม่มีโจเอล เอมบีดครับก็เหมือนบาสคนละทีมกับตอนที่ต้นฤดูกาลครับ ตรงกันข้ามกับทางคลิฟแลนด์คาวเลียครับเกมไหนที่โดนแวนมิเชลลงสนามถือว่าแพ้ยากแบบสุดๆครับและทางด้านคลิฟแลนด์เองก็มีจุดเด่นเรื่องของการ rebound ใต้แป้นครับเจ้าหัวฟูจาเรตอัลเลนและอีวานโมบลี rebound ได้ดีจริงครับส่งเสริมให้กับทีมมีโอกาสได้ทำสกอร์เป็นครั้งที่สองคลิฟแลนด์คาวเลียต่อสามแต้มน่าจะผ่านได้ยืนฝั่งโดนแวนมิเชล
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ